เป็นไงลูก สนุกไหมคะ ว้าวเอาเอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย อะไรอ่ะ เออ ลงมาเขาบอกไม่หวัดเสี้ยว เมื่อกี้ไม่ได้ทันเพราะว่าเขาตั้งท่าอยู่ข้างบนตรงนานใช่ป่ะเขาจะเขาดูเอาไหลลงมาแล้ว
เดี๋ยวลองครั้งหนึ่งว่า
ไม่ต้องถอดต่อทำไม ทำใจอยู่นะครับทำใจอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อนก็ทับพอดี เป็นไง สนุกไหมนั่งลงนั่งลงมาเลยนั่งลงมา
มันมันแล้วมันติดใจแล้วตัว
เออ เดี๋ยวจะนอน สนุกไหมลูก สนุกไหมโอเค
เจ็บอะไร
ไม่ว่าเสียเท่าไหร่ใช่ไหม Nicha ลองนั่งสินั่งนั่งเหมือนเพื่อนๆเห็นไหมจะสนุกมากเลยนะจะได้เห็นว่าเราไหลลงมาแค่ไหนไง เออ
หนึ่งสองสามไป ไปดิ ไปต้องจับมือเดินไปไป ไป
เราดูลูกให้กำลังใจลูกหน่อย
เจ็บไหมอีมี่ ไปเล่นตรงไหนอ่ะ ตรงนู้นไม่มีคน
ลองนั่ง
พี่บอลพี่แดงพี่บอล
<laughs>
ไอ้หนูก็ยัง สบายยัง
ลงมาเลยลงมาเลย วู้ฮู้ โอ้โหทุกคนดูดิ <laughs> เป็นไงครับสนุกไหมวันนี้
สนุก
สนุกมากเลยใช่ไหม
ไปด้วย
โอเค โอ้โหโอ้โหตีลังกาได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเก่งมากเลยเอาเริ่มเฮ้ยยาโอ้โหเก่งมาก โอ้โห
ได้แล้ว
ยูฮูโอ้โหหงายท้องเลยนะทุกคน โอ้ย นี่อาตีลังกาหนึ่งที่โอ้โห เก่งมากๆ
ดูทิ้งด้วย
เออ อ๋อกิ้งอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมโอ้โหหลายตลบเลยอ่ะ ชื่ออะไรน้องน้องชื่ออะไรลูก
พี่เกตครับ
ชื่ออะไรนะครับ
พี่เปียกพี่เกต
เกตเหรอโอ้โหชื่อก็เท่อะ
ใช่ กิ้ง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 
โอ้โหพี่ณิชาลงมาแล้วโอ้โห โอ้ยสนุกใหญ่เลย
อยู่นี่
โอเคโอเคขึ้นไปกันเลย
ดูครับ
โอเคไหลลงมาเลยเกตโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกตหมุนเลย <laughs> หมุนติ้วเลยใช่ไหม อ่าเริ่ม โอ้โหอ้อนี่เป็นไง โอ้โหณิชาก็ณิชาก็กิ้งเหมือนกัน <laughs> เออโอ้
What
อ้าวตามไปเลยตามไปเลย โอ้โหเห็นไหมทุกคนไต่เป็นบันไดเลยขึ้นไปเหมือนลิงเลยนะทุกคน
ว่าผมโยนพี่
โอเคลงมาเลยเก็ตลงมาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนติ้วเลยอ่ะเหมือนรถคว่ำเลยอ่ะ <laughs> โอ้พี่ณิชาก็กิ้งเหมือนกัน
สไลเดอร์มันแรง
ใช่
ไอ้โอ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมทุกคน
ว้าย
เออ
ว้าย
ปิ้วโอ้โห อ่าสีม่วงหมดเวลาแล้วครับสีม่วงสีอะไรลูกณิชาใส่สีอะไร สีม่วงอ่าอ่าสนุกไหมเป็นไงบ้าง สนุกเหรอครั้งแรกใช่ไหมโอ้โหโหเหงื่อเหงื่อ เหงื่อท่วมเลยนะทุกคนโอ้โห ปะปะปะเอาสีเอาสีไปคืนไปเอาสีไปคืนมาด้วยเอาสีคืนลุงสีคืนลุง อ่ะเออ โอ้โห ไปไปไปโอเค อันไหนไปไหนอ่ะอ่ะกินน้ำลูกกินน้ำ
โอ้โหติดใจติดใจ
โอ้โห เดี๋ยว
ส่งตัวไม่อยู่แล้วครับ อาการเป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมอ่ะลูกเป็นไงบ้าง
สนุกไหมคะ
โอ้โหโอ้ มีมีเกิดการ jet lag jet lag นิดนึงนะคนมันมัน jet lag ก็คือแบบว่ามันตั้งตัวไม่อยู่อ่ะอ่า เหมือนเหมือนแบบปรับตัวไม่ทันอ่ะทุกคน เล่นอีกไหมลูก เล่นไหมอ่ะป่ะพ่อพาไปซื้อตั๋ว คนน้อยแล้วมั้ง ไป ติดใจแล้วรอบสองเขาหน่อยครับ
รอบขอบคุณค่ะ
อ่าลูกใส่ข้อมือไว้ โอเคไปเข้าได้เลยลูกเข้าไปได้เลย เร็วเลยถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้าขึ้นเลย ไปแล้วครับทุกคนวันนี้มาเล่นรอบสองเลยนะ ตอนขามาปุ๊บก็เล่นก่อนเลยอันดับแรกนี่พอจะกลับบ้านก็ขอแวะเล่นอีกรอบหนึ่งนะทุกคนดูดิ ไปแล้ว โอ้โห ดูดิทุกคนไหลลงมาแล้ว ว้าว กระเด็นเลยอ่ะลูกกิ้งเลยใช่ไหมไปต่อเลยไปต่อเลย
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชมเบียร์
ชมเบียงเหรอโหชื่อเท่จังเลยอ่ะ
ไปเร็ว อ้าวพ่อปั๊บ
อะไร ลงเลย <laughs> กรี๊ดเลยเหรอ แรงไหม โอเค ไปเล่นเลยลูก